อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นแหล่งต้นกำเนิดเงาะโรงเรียนนาสารในพื้นดินของอำเภอบ้านนาสารมีแร่ธาตุที่ทำให้เงาะมีความอร่อยมีความหวานกรอบเนื้อร่อนจะไม่เหมือนกับเงาะที่อื่นจนทำให้เราได้รับเครื่องหมาย GI ก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เงาะที่อร่อยที่สุด เมื่อก่อนเรามีปัญหาในเรื่องราคาของผลผลิตเงาะโรงเรียนนาสารเนี่ยออกมาล้นตลาดเราก็ควรจะทำแปรรูปให้มีมูลค่าเพิ่มมากกว่าเดิมเราก็เริ่มทำโรงงานแปรรูปเงาะซึ่งเราเป็นโรงงานแรกที่ผลิตเงาะอบแห้งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครอบครัวของเรานะคะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกเงาะมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ก็ขายเงาะสดมาตลอดเราก็เห็นปัญหาว่าราคาเงาะมันก็ตกต่ำเราก็อยากจะทำเงาะเนี่ยให้มีมูลค่าสูงขึ้นเราก็โชคดีได้รับการถ่ายทอดนวัตกรรมจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์หรือว่าวว.ก็ถ่ายทอดทำเงาะอบแห้งให้เราอะค่ะเงาะอบแห้งของเรานะคะชื่อแบรนด์ว่าอัยยะเราทำของแปลกนะคะมันไม่มีในตลาดมาก่อนนะคะ ค่ะใน1ปีเนี่ยเงาะโรงเรียนนาสารจะออกแค่1เดือนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับซื้อเงาะจากเกษตรกรในพื้นที่อิงราคาตลาดจากลงที่ชาวบ้านเขาไปขายเราก็จะซื้อแพงกว่าที่นั่นถ้าเป็นเมื่อก่อนกิโลกรัมละประมาณ8บาท9บาทแต่ตอนนี้เรารับซื้อเงาะประมาณเกือบโลละ20บาทเพราะว่าเราต้องการเงาะลูกใหญ่และคุณภาพดีเพื่อป้อนเข้าสู่โรงงานปริมาณที่รับซื้อประมาณ 40-60 ตันต่อปีค่ะเพื่อให้เพียงพอต่อลูกค้าที่เรามีค่ะ คือเรามองเห็นปัญหามาตลอดขายเงาะสดเนี่ยไม่ได้ราคาจริงๆเราก็อยากจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะคะพอได้โอกาสทำงานแปรรูปนี่ก็เป็นโอกาสที่ได้ช่วยเกษตรกรแล้วก็ทำให้เงาะเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้น ก็จากเงาะผลสดกิโลละไม่กี่บาทเราเพิ่มมูลค่าได้ประมาณ10เท่าในราคาประมาณ800ถึง 1,000 บาทต่อกิโลเรามีมาตรฐานโรงงานคือมีอย.มีฮาลาลแล้วก็บรรจุภัณฑ์อยู่ในกล่องที่สวยงามเปิดทานง่ายนอกจากนี้นะคะสามารถเก็บรักษาได้นานค่ะประมาณ1ปีตลาดเรามีอยู่2ช่องทางนะคะออนไลน์กับออฟไลน์ออนไลน์ก็มีช่องทางทาง Facebook เงาะอบแห้งอัยยะออฟไลน์ก็คือเป็นทาง Modern Trade เงาะอบแห้งเรามีส่งออกไปหลายประเทศนะคะก็เช่นอเมริกาและออสเตรเลียไต้หวันจีนเราขายสินค้าของเราในประเทศประมาณ 80% แล้วก็ส่งออกประมาณ 20% ค่ะ เราก็ต้องนำของดีที่สุดที่เรามีนำมาแปรรูปแต่เราไม่ทำในสิ่งที่คนอื่นก็ทำอยู่แล้วเราก็มองหาช่องทางใหม่ๆที่ทำสินค้าออกมาเราก็ทำให้สินค้าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยไปดังที่ข้างนอกเราก็ดีใจนะคะ